Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่นหรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้านี่ครับ กล่องขาวครับ ไม่มีรูปไม่มีอะไรเลย จบการรีวิว ไม่ใช่ครับ เจ้านี่ครับ Taurus Aldebaran God Cloth ครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นงานโมจีนอ้อเดี๋ยวผมขอออกตัวก่อนนะครับ ผมไม่ได้สนับสนุนทุกท่านให้ซื้อของก๊อปหรือของเลียนแบบแต่อย่างใดนะครับ ที่ผมมาทำรีวิววันนี้เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจสำหรับคนที่อยากสัมผัส God Cloth คนที่หาอะไร หรือคนที่จะซื้อโมไปทำเพิ่มแบบลิ้นพัน ซื้อโมไปโมเพิ่มนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะฮะโอเค ไม่เข้าใจตรงกันแล้ว เดี๋ยวเราไป unbox เจ้านี่ดูข้างในว่าเป็นยังไงกันนะครับ ไปดูกันเลย เอาละครับ เมื่อเราแกะกล่องมานะครับ เราก็จะเจอทั้งหมดนี่เลยครับ เรามาดูถุงแรกกันก่อนเลยครับ อันนี้เป็นตัว body ของ Aldebaran นะครับ โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ใช้ได้ครับ จุดขยับ เยอะอยู่ครับ อันนี้เป็น part มือแล้วก็ผมนะครับ โอ้แถมมือมาให้หลายคู่เลยฮะ แล้วก็อันนี้โอ้ยหนักครับ หนัก โอ้วัสดุน่าจะเป็น ไม่เหล็กก็ die-cast อะครับ แข็งหนักมาก โอ้แถม part ของแขนมาให้ทำท่ากอดอกด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวชิ้นของคอร์สนี่ก็ลงสีมาให้ แต่ว่าก็ลงสีได้ไม่ละเอียดนะครับยังมีลงสีเลอะบ้างบางจุดนะครับ แล้วก็ตัวงาน ของเหล็กก็ ไม่ได้เนียบ 100% นะครับ ยังมีลักษณะเป็นเหมือนเม็ดทรายบ้างนะฮะ แล้วก็อีกแผงหนึ่งครับ แผงนี้ เบาครับ น่าจะเป็นพลาสติกครับ เป็นแผงของปีกด้านหลังนะฮะ แล้วก็แถม parts ของหน้ามาให้เปลี่ยนนะฮะ มี5หน้าด้วยกันครับ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปประกอบเจ้า Taurus Aldebaran กันเลยดีกว่า ไปประกอบกันเลย เอาละครับเราก็ต่อกันเสร็จแล้วนะครับกับเจ้า Taurus Aldebaran God Cloth ตัวนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่เจ้าตัวนี้หนักมากครับ โอ้ จัดศูนย์ถ่วงดีๆโอ้แต่ว่ามีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับคือ ตรงหน้าเขานะครับเห็นไหมฮะ มันจะใส่หมวกได้ลงไม่เต็มที่นะครับมันจะเหลื่อมกันนิดนึง แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ๋อมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ คนที่เอาไปเล่นแล้วจะเปลี่ยนมือเนี่ยนะครับแนะนำให้ใช้ไดร์เป่าผมเป่าหรือไม่ก็เอาไปแช่น้ำอุ่นนะครับมันจะเปลี่ยนมือได้ง่ายขึ้น เอาละครับ เดี๋ยวเราไปจัดท่าเท่ๆให้เจ้า Taurus Aldebaran กันดีกว่าครับ ไปดูกันเลย เป็นไงกันบ้างครับกับเจ้า Aldebaran God Cloth ตัวนี้ครับ ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ มีจุดเล็กๆน้อยๆที่ มันไม่ลงล็อกหรือว่า รายละเอียดของสีไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าดูเผินๆดูผ่านๆก็โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับคนที่จะซื้อไว้เป็นอะไหล่หรือว่าอยากจะลองสัมผัส งาน cosmic ก็ ลองตัดสินใจดูได้นะครับ ยังไงวันนี้ Hobby Bear ขอลาไปก่อนแต่ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Hobby Bear ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ Hobby Bear ไปแล้วครับเจอกันครั้งหน้าบ๊ายบาย Hobby Bear